สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเช้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ได้พามาเมืองสวน คุณแม่กบเนาะครับเนาะ เนี่ย ปลูกจั่งใดคือเป็นดอกคักแท้ครับเนี่ย
ก็จักสิว่าปลูกจั่งใด เฮาพรวนดินเนาะ
เออ
เฮาพรวนดิน เฮาก็เอาดินถุงที่อ้ายเพิ่นนำมาให้เนาะ ดินถุง อ้ายเพิ่นนำมาให้ ให้โชว์ถุงได้บ่
ได้ ได้ครับ ได้
ดินถุง โอ้ ถุงตัวนี้ขาด
เป็นดินถุงเนาะครับเนาะ
แม่น ดินถุงมาผสมกับอันนี้ก่อน เฮาจั่งค่อยปลูก
เนี่ยครับ ดินถุงเนาะครับเนาะ
ดินถุง
ดินบ้านๆ เฮานี่แหละเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเนาะครับ
แม่น ดินบ้านเฮาล่ะ คือเพิ่นผสมหลายอย่างนะ
เพิ่น
เฮามาเป็นขุดหลุมแล้ว เฮาก็มาเทใส่หลุม เฮาก็ส่ง ส่งแล้ว ส่งดินแล้ว มันเฮาก็หมักน้ำไว้ก่อน
บัดนี้พวกไอ้บำรุงดอก บำรุงต้นเพิ่นนี่มีหยังแหน่ครับ
บำรุงดอก บำรุงต้น เฮาก็มีฮอร์โมน ม่วนเฮาเฮ็ดเอง
อ๋อ เนี่ย มันมีหยังแหน่ครับผสม
มีไข่
อ๋อ
ในนี่สิมีไข่
อ๋อ
ไข่ไก่ แล้วก็ไอ้ชูรส
อ๋อ ชูรสบ้านเฮานี่นะ
เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็
อ๋อ
นมเปรี้ยว
อ๋อ
น้ำตาล เพิ่นมีสูตรของเพิ่นให้มา ก็เลยเฮ็ดใส่ส่ำนี้ก่อน ฉีดได้หลายเทื่ออยู่ เฮาใส่ซ้อน ตวงซ้อน ซ้อนตักไอ้นมผงเฮานะ ห้าหกซ้อน เฮาใส่ถังหนึ่งก็ 16 ลิตร
เออ
ถังอยู่นี่ 16 ลิตรก็ใส่กะพ่น
เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่แหละ
อาทิตย์ละอันสองมื้อพ่นเทื่อหนึ่ง
สองมื้อพ่นเทื่อหนึ่งเนาะ
เพราะว่ามันบ่มีอันตรายหยังนะ
เพราะว่ามัน
ก็เพิ่ม
เป็น
ให้แมงมันมาตอมดอก
บ่มีสารหยังที่ว่าเฮาเฮ็ดเอาเองได้เนาะ เนี่ย
แม่น ให้แมงมาตอม
แต่เพิ่นก็มีสูตรอยู่
คือแมงภู่แมงหยังมาตอมดอกมะเขือจั่งซี้ มันก็บินตอมอยู่
บัดนี้เฮาดูแลเรื่องแมง เฮาดูแลจั่งใดครับ
เรื่องแมงนี่ก็ มันสิมีฮากไม้เฮาผสมกับข้าวที่เฮาหมักน้ำตาลไว้ มันก็สิเป็นคล้ายๆ มันสิมีดีกรีเนาะ มีดีกรีเฮาผสมไว้จัก หมักไว้จัก 15 มื้อจั่งซี้ เฮาก็มาผสมพ่น ไล่แมง
เบิ่งเด้อครับ บักเขือเพิ่นเป็น
ถ้าเฮาไล่ดู
ดอกครับเด้อ
เฮาไล่ดูแมงก็สิบ่มากวน เฮาก็ฉีดฮอร์โมนใส่นำ
เนี่ย บักเขือ
จ้ะ
บักเขือไร้สารเนาะครับเนาะ เนี่ย ก็สิประมาณนี้แหละเนี่ย
กำลังดอก
เนี่ย กินแบบสบายใจเลยครับ บ่ต้องกังวลเรื่องสารอีหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอง น้ำหมักเฮ็ดเองมาพ่นไล่แมงไล่หยัง บ่มีอันตรายต่อคนผู้กินเนาะครับเนาะเนี่ย โอ้
น้ำหมักก็สิอยู่ถังนั่น
ก็เป็นดอกดีอยู่เด้ครับ แบบว่าเฮาเฮ็ดน้ำหมักพ่นเอง เฮ็ดฮอร์โมนพ่นเองนี่ก็เป็นดอกเป็นหมากดีอยู่นะครับ บักเทศครับ เดี๋ยวลุงใหญ่พาเบิ่ง
กะหล่ำ
นี่ครับ
หน่วยแหนนดีอยู่
เนี่ย กะหล่ำเนาะครับเนาะ ก็สิให้มันคือเขาเล่นพวกเคมีมันก็บ่คือดอกเนาะครับเนาะ มันก็ นี่มันก็มันก็งามแบบ
บ่แล้ว งามแบบ
ชีวภาพเนาะ เฮาส่ำนี้มันก็โพดแล้วเนี่ยครับเนาะ เนี่ย
นั่นล่ะ กำลังดอก
นี่ครับ
พริกก็กำลังหน่วย
โอ้ นี่
เพิ่นกำลังหน่วย
ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับเนี่ย ก็ถือว่าบ่ขี้ร้าย เพราะว่าเฮาบ่ได้ทุ่มเคมีทุ่มหยังเนาะ เฮาสิเล่นแบบชีวภาพ เล่นน้ำหมัก เล่นหยังประมาณนั้นเนาะครับเนาะ ปุ๋ยเคมีก็สิมีอยู่เล็กน้อยเนาะครับเนาะ เนี่ย
บ่ได้เน้น
บ่ได้เน้นนะ
จ้ะ
เนี่ย
บ่ได้เน้นตัวนั้น
บักพริก
แล้วก็เอาขี้ไก่ขี้งัวนี่มาผสมใส่
บ่ว่าบัก
แล้วก็ขี้เถ้าถ่าน ส่งๆ แล้วก็ผสมกัน แล้วก็มาใส่ในเหง้าเพิ่น
ไปเบิ่งมะเขือเพิ่นเนาะครับเนาะ มะเขือยาวเพิ่นบัดนี้ เนี่ย มะเขือยาวนะครับเนาะ เนี่ย เขือยาว นี่ครับ เป็นหมากงามก็บ่แพ้เคมีปานใดเด้อครับเด้อ เนี่ย
พอได้อยู่ ตัวใดมันมีหนอน เฮาก็ตัดออก มันเหี่ยว มันก็มีอยู่หนอนลง เฮาตัดออกเลย
เฮาตัด เฮาแก้ปัญหาโดยการตัดออกเลยนะครับเนาะ หม่องใดหนอนลงเนี่ย
ถ้ามันเหลือง เฮาก็ถอนออกเลย
ถอนถิ่มเลยบ่
ถอนถิ่มเลย เอาไปถิ่มข้างนอก
ถิ่มข้างนอกเนาะ นี่ล่ะวิธีแก้ปัญหา
บ่ต้องเอาไว้
เรื่องหนอนเรื่องนั้นเนาะครับเนาะ
ถ้าตัวใดมันเหลือง เฮาถอนออกเลย บ่ต้องไปเสียดายมัน
นี่ เพราะว่ามันสิลามใส่ของเฮามื้ออื่นเนาะ
แม่น
เนี่ย เนี่ย
แล้วก็ให้แน่อยู่ ตัดใบมันออก ใบมันหลาย
เป็นวิธีดูแลเรื่องหนอนเรื่องนั้นแบบง่ายๆ นะครับ บ่ต้องไปพึ่งสารเนาะครับเนาะ
แม่น
เนี่ย มันก็
พยายาม
ปลอดภัยต่อผู้กินผู้ซื้อเนาะ
มันบ่แม่นเคมี เฮาก็เฮ็ดฉีดไล่ดูๆ เอา ทีละไก่ไม่เคลียร์
เราเลี้ยงไก่นำเนาะครับเนาะ เฮ็ดสวนพร้อม <laughs> ไก่มันก็สะกระจัดกระจายเลยเนี่ย
จักไผดอกพาเฮ็ดเลี้ยงไก่ใส่สวน
<laughs> นั่งไล่อยู่เบิดมื้อ
ไล่อยู่เบิดมื้อ คักอยู่ อันบักถั่วก็กำลังมา
เนี่ยครับ ถั่วกับ
กำลังดอก
ถั่วไร้สารนะครับเนาะ ส่ำนี้ก็พอละ ก็เฮาก็ใส่ขี้งัวใส่หยังไปแหน่เนาะ เนี่ย ลุงใหญ่ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แค่นี้ล่ะ สวัสดีครับ
นี่ล่ะ